เอาขนมกับเจ๊เฮาดีโดนี่ละ พ่อบัวเรียนค่ะรับมอบค่ะ รับมอบทุกคนทุกท่านนะคะเดี๋ยวสั่งภาพตอนห้องอะไร เอา โอเคค่ะโอเค
ขอบคุณท่านนายกอบตมากเลยนะคะ
ท่าน ท่านรองก็ สามกับสองนะ โอ้หนึ่งรางวัลค่ะห้าร้อยบาทท่านรองอ่าขานค่ะผู้ใดได้อำเภอเดอร์สามรางวัลเพราะว่าแม่ผู้ตำสุดเดี๋ยวนี้สองร้อยได้สี่สิบคนแล้วเดี๋ยวนี้ เอา โอเคค่ะ
เตรียมตัวเคารพธงชาติยกมือธง เตรียมสวดมนต์ไหว้พระพร้อมกันนะคะ สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาหุนตุจงเป็นตา โอ้จงมีความสุขใจสุขใจรักษาจงไม่บนจากทุกใจสันติสุขโหตุ
ค่ะเดี๋ยวจะให้นักเรียนนะคะ
หรือยังคะ พร้อมแล้วแต่ว่าอุปกรณ์เรายังไม่พร้อมนะคะวันนี้นะคะท่านนายกนะคะ ท่านนายกชื่ออะไรใครรู้จัก ใครรู้จักชื่อท่านนายกอ่าคุณกัน มาตอบดังๆค่ะมีรางวัลให้ค่ะมีรางวัลก่อนเข้ารายการค่ะท่านนายกมาพอดีจะให้ท่านนายกมอบวันนี้ท่านเอาขนมมาท่านนายกอ่าของเราชื่ออะไรคะ
นายวุฒิจักร อุปหะ
ถูกต้องไหมคะท่านนายกสวดสวดค่ะ อาเรียนเชิญท่านนายกมอบไปก่อนยังไม่ทำพิธีเปิดนะคะแต่จะให้มอบค่ะเพราะว่าเก็บภาพขอขอขนมหน่อยค่ะเรียนเชิญค่ะเห็นไหมมองกล้องนะลูกไม่ไม่ให้ท่านนายกมอบ <laughs> ขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างสูง ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที แล้วก็นั่งตัวตรง ตรงยังคะ ตรงยังคะ ตรงแล้วนะคะวันนี้เป็นการจัดงานวันเด็กของเรานะคะอานักเรียนชลาบาลขอความกรุณามานั่งด้วยค่ะ เป็นอะไรคะ เพราะว่าการการแสดงชุดเปิดเป็นนักเรียนชลาบาลของเรานะคะเป็นชุดเปิดนะคะเพราะว่าเราเป็นนักเรียนใหม่ อ่า อันนี้รุ่นพี่นะคะ วันนี้มีรุ่นน้องมาสมัครเรียนพวกเรารับไหมคะ อ่ารับไหมลูก ไม่รับโอ้ยมานี่ทำไมถึงไม่รับทำไมไม่รับลูก เป็นไรถึงไม่รับรู้จักเพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนใหม่เข้าแถวด้านหน้ารายงานตัวค่ะเลยค่ะ มาเลยค่ะมานะคะ อ่านักเรียนใหม่ทุกคนค่ะไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะคะอ่าวันนี้อากาศดีอ่าครูประจำชั้นแม่ครูวันไม่ให้ใส่นะคะใช่วันน่ะ เอามาเข้าแถว มามาไปจูงเอากันนะ เออ มาค่ะนักเรียนทั้งหมดมาค่ะนักเรียนทั้งหมด เดี๋ยวจะสั่งจัดโรงเรียนชลาบาลไหมน่ะผอจง เสียแดงๆค่ะนะผอจงง่ายมากไหม อย่ามักอย่ามักเพิ่นเด้อล่ะ ค่ะมักบองเสือเก เสือน้อย โอ้ยจังสันล่ะบอกว่าจะกินหลายเอาสวัสดีเด็กชายหวันเอาเด็กชายมาทั้งพี่เจ้า มาอยู่พี่เด็กชายหวัน ไอเราอยู่หัวแถว ไอเราอยู่หัวแถว อ้าวเด็กหญิงลาย เด็กหญิงอ่าสำรานเธอก็ไปป้วนเปลี่ยนที่พูดพูดตะโดนแล้วคือประมาณแลนเนี่ยแม่ โอ้ยเลือดไหล เออเออมากับมา มามามาเดี๋ยวดูนักเรียนใหม่จัดแถวนะคะถ้าไม่ผ่านรุ่นพี่ต้องบอกนะคะว่าใครแถวไม่ตรงนะคะ อ้าวทั้งหมดจัดแถว แถวตรง เอาเด็กชายหวันคือว่ายืนตรงมะโม อันเป็นอีหยางแบบ เจ็บแอลโอ้ยบอกว่าให้ตรงให้ตรง เป็นยังเด็กหญิงชมพู่เธอจะมาอ่าวันนี้นะคะอ่าเด็กเจ็บแอลเด็กชายหวันเจ็บแอลเอาแนะนำชื่อค่ะ ชื่ออะไรคะ
โอ้นายหวัน
เด็กชายหวัน
ชายหวัน
อยู่สั้นไหน อนุบาลหนึ่งเพิ่งมาเข่าไหมอนุบาล
อนุบาล
อนุบาลหนึ่งค่ะปรบมือให้ค่ะ อ่าคนที่สองเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงหนูปิ่นสุขกำปังอนุบาลสอง
อนุบาลสองเมื่อกี้อนุบาลหนึ่งค่ะอ่าต้อนรับป้าจ้าตบมือเลยจ้า อ่าต่อไปคนที่สามเด็กหญิงอะไร
เด็กหญิงนาง
เด็กหญิงนางอยู่ชั้นไหนคะ
อนุบาลสามค่ะ
อนุบาลสามมาเรื่อยๆเลยค่ะต่อไปกันสิอ่า
เด็กหญิงลายเพียงตาค่ะ
อยู่ชั้นไหนคะเมื่อกี้ชั้นสามแล้วก็ไป
อนุบาลสี่
สี่แล้ว เออเอาเด็กหญิงนี่ก็ชมตูลูกแทนเด็กหญิงเด็กหญิงยังจ้า
หญิงจอย
เด็กหญิงจอยทั้งขาวแต่ทั้งอ่าทุกอยู่ชั้นไหน
ปสี่
ปสี่จากไหนเขาอยู่อนุบาลสี่แล้วเธอกับโจอนุบาล
อนุบาลสาม
โอ้ สี่แล้วยังอนุบาลห้าเอาเด็กหญิงอันนี้คือตาหักแทนนี่โอ้เธอมาตั้งเทพบอกเออซื้ออย่างจ้า
ชื่อแดงจ้า
ซื้อแดงอยู่อยู่อนุบาลไหนจ้า
อนุบาลสี่จ้า
สี่น้ำกันตีสี่สี่น้ำกันกับอ่ะเด็กหญิงหก เอาเด็กหญิงนี่เธอคือใส่เนี่ยนานี่แท้เออเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงวิไลค่ะ
เด็กหญิงวิไลทำไมเธอพูดจาหวานอย่างเงี้ยเออเออเธออยู่ชั้นไหน
อยู่ชั้นปเจ็ด
ปเจ็ดโอ้ยหน่อยก็มูอีหลีมาเนาะอ่าอ่า อ่าเจ๊เจ๊แล้วก็ป้า อ่าส่งกันทั้งแชทเลยเนี่ยเอามอบให้เด็กโคงเลยละมอบให้เด็กโคงยืนตรงกลางเลยพอไปยืนด้วย ใส่ชุดพละอย่าง เออ เด็กหญิงรัดใส่ชุดพละพนักงานบริจาครับมั้งโอ้ ยืนตรงกลางเลยนะคะยืนตรงกลางเอากล่องมามอบเลยลูกมามอบเลยค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะพ่อถนอมแล้วก็แม่เอ็มเอ็มอมรนะคะแม่เอ็มออนเอ็มออนอ้อมนอกนะคะ จาก คหบดีจากบ้านด่านศรีสุขของเราค่ะเอาสวดๆนะจ๊ะ นักเรียนของเรานะคะ ค่ะเป็นแม่ของพี่ออยเลอร์นะคะนักร้องนะคะอ่าของอ่าตำบลด่านศรีสุขของเรานะคะวันนี้ท่านมาแม่โจอี้หนึ่งกันมากๆค่ะมาแต่คู่ขอท่านนายกให้นะคะเสื้อเธอต้องเอาตัวลดอาหารลงนะคะอย่าเหมือนแม่ครูตอนนี้แม่ครูก็ไม่มีชุดจะใส่เหมือนกันนะคะอาชีพอะไรคะ
เด็กหญิงลำดวนโคตรดีค่ะ
ค่ะอยู่ชั้นไหนคะ สั้นเก้าโอ้ มันคือขึ้นสูงแต่ เด็กหญิงดาวเรื่องเธอคือบอกคอยแท้ เราแห้งเพราะอะไรเธอเก็บทองเก่ง เป็นหยัง เธออยู่สั้นไหน ฮะเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงฟ้าลุงค่ะแม่ครู
เออเด็กหญิงฟ้าลุงเธออยู่สั้นไหน
มหนึ่งค่ะ
มหนึ่งโอ้ยอย่ามาผัวเอออย่ามาเบาค่ะโรงเรียนเด้อ
ค่ะ
เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนเอาเด็กหญิงชมพู่เธอเปลี่ยนไห้ชมพู่ คู่วันไหนบายอย่างอยู่ไห้แล้ว โอ้ มองไปไหนคะ
ตายหมดแล้ว
ผู้ปกครองตายหมดเด็กกำพร้าจักรยานมาแล้วค่ะท่านนายกให้จริงๆ เมื่อแม่ครูวันขอถ้าไม่ให้ก็ไม่ยอมนะแม่ครูวันไม่ยอมนะ ฮะ โอ้อาเด็กหญิงขั้นต่อมาค่ะเด็กหญิงอะไรคะ
หญิงสำราญทุกคำอนุบาลสาม
ชั้นไหนคะชั้นไหน อนุบาลสามอ่ะเด็กหญิงนี่ใส่สูพละพนะโอ้ เด็กหญิงอะไรคะเด็กหญิงรักรักเด็กหญิงรักอยู่ชั้นไหนคะ
ปสี่สี่แล้วสี่อีก
สี่แล้วสี่อีกตอนนี้นะคะคณะกรรมการของเรามาด้วยค่ะเด็กโข่งของเราด้วย เป็นรางวัลใหญ่นะลูกลงฉลากนะคะผู้ใดมาอีกโอ้ยน้องลูกศิษย์คอยมาค่ะแล้วบ้านด่าน บ้านด่านมากอ่ะ เอาถ่ายรูปนะคะอะไร เออมามามา ไป พอนี่นะพอนะเออเออมามานี่ยกมายกมาเอาไปค่ะเอาสวดๆหน่อยค่ะ ขอบคุณท่านนายกนะคะห้อยเพิ่นแน่ห้อยเพิ่นแน่อีหยังก็ห้อยเพิ่นแน่จ้ายกหน่อยห้อย
เมืองแพนะคะ อ่านสารงานวันเด็กค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านผอพงเทพการวิชาการกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านดอนขนุนพัฒนา อ่าอ่านคำกล่าวเปิดนะคะ
ขึ้นแท่นขึ้นแท่น
ที่เคารพทุกท่าน ฉันนางปรารีคำเมืองแทน ขออนุญาตนำกล่าวสารจากท่านนายกรัฐมนตรีดังต่อไปนี้ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด็กและเยาวชนเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าของประเทศ เป็นพลังงานในการสร้างสรรค์ และกำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศในอนาคตให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคง การสนับสนุนและส่งเสริมคน และมีสุขภาพดีทางร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา ที่จะได้รับทางการศึกษา เพิ่มพูนทักษะการดำเนินชีวิตในโลกยุคใหม่ จึงเป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเด็กและเยาวชนทุกคนจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เป็นคนดี มีวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม และมีความภูมิใจในความเป็นชาติ ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองคำขวัญวันเด็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ที่ได้ตระหนักถึงคุณค่าของตนเอง และเรียนรู้ทุกๆโอกาสที่ได้เข้ามาใน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งความรักความปรารถนาดีไปยังเด็กและเยาวชนไทยทั่วประเทศทุกคน และขออวยพรให้มีความสุขกาย ที่แข็งแรงสมบูรณ์ ปัญญาที่เข้มแข็ง พร้อมทั้งให้ทุกคนมีความสดใสร่าเริง เพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เต็มไปด้วยพลังสร้างสรรค์ที่จะพัฒนาประเทศชาติให้รุ่งเรืองสืบไป นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี
ท่านผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาตลอดจนผู้ปกครอง นักเรียนที่รักทุกคน วันนี้ก็เป็นวัน ที่พวกเรานะครับได้เฝ้ารอคอย ว่าวันไหนเนาะจะถึงวันเด็ก ปีนี้ทางโรงเรียน ได้จัดกิจกรรมสองอย่าง พร้อมกันก็คือสวัสดีปีใหม่ แล้วก็วันเด็กแห่งชาติด้วยนะครับในวันนี้คณะครูผู้ปกครอง ก็ได้ให้ความสำคัญ ได้เห็นความสำคัญของลูกๆเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า เด็กดีเป็นสีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญนะครับอันนี้เป็นคำขวัญสมัยตั้งแต่พ่อครูยังเป็นนักเรียนเล็กๆอยู่ ก็ ท่องให้ขึ้นใจอยู่ตลอดเวลาว่า ถ้าเด็กดีก็จะเป็นสีแก่ชาติเด็กฉลาดก็ชาติเจริญนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยในวันเด็กปีนี้นะครับก็มีกิจกรรม แลกเปลี่ยนของขวัญกันด้วยเห็นอยู่ด้านหลังเยอะแยะมากมายนะครับทั้งครูทั้งผู้ปกครองและก็นักเรียนมาร่วมกัน นะครับวันนี้ โดยเฉพาะของแม่ครูมณีวรรณ ได้ประสานขอความร่วมมือจากผู้มีเกียรติผู้ปกครองนักเรียนและผู้ที่เคยรู้จักกัน นะครับร่วมกัน สนับสนุนเป็นงบประมาณ ถ้าจะว่าเป็นทุนการศึกษาก็คงจะว่าได้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่มากมายเท่าไหร่แต่ก็จะทำให้นักเรียนทุกคนนะครับที่ได้รับทุน นำทุนนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับก็คิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์สำหรับนักเรียนทุกคน วันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ไปถึงนักเรียนทุกคนใครไม่อยู่ใครกลับก่อนจะไม่ได้จับฉลากนะครับอาจจะมีรางวัลตั้งแต่ห้าร้อยบาท สี่ร้อยบาทสามร้อยบาทสองร้อยบาทแล้วก็หนึ่งร้อยบาทนะครับทุกรางวัลมี มีเป็นเงินสดนะครับมีครูเตรียมเงินสดเอาไว้ให้พวกเราแล้วเพราะนั้นนี้สิ่งไหนที่จะทำให้พวกเรามีความสุขนะครับ สุดท้ายก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมสนับสนุนสิ่งของรางวัลมากมาย ในวันนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสอันดีอีกอันหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับที่พวกเราจะได้มีโอกาสได้แสดง กิจกรรมความรู้ความสามารถให้กับผู้ปกครองเราได้เห็นก็ขอขอบคุณไปถึงโรงอิ่มบุญโรงทานทุกโรงนะครับเยอะแยะมากมายหลายรายชื่อนะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็น สิ่งที่จะสนับสนุนอำนวย ให้กับท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนได้มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะครับ ก็ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอเปิดงานวันเด็ก และงานฉลองปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ครับ
พื้นที่ลุ่มน้ำทอนอันเนื่องมาจากพระราชดำริขอ มาไม่มามือเปล่านะคะนำขนมมาอีกหนึ่งพันกระสอบพร้อมที่จะ ไม่แน่นะคะถ้าท่าน ถูกใจนักเรียนของเราท่านอาจจะมอบทุนก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะทุนละเริ่มต้นที่สองร้อยค่ะท่านหัวหน้าคะท่านหัวหน้าจะ ดีเมื่อกี้ท่านนายกมา สองทุนแล้วค่ะ
คุณแม่คะ
ขออนุญาต